โอเคต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านพบรายการ DEAD IN GAMER ของเดทผมวันนี้เกม Bleach Mobile 3D นี่เช่นเคยนะผมในส่วนของอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดประจำเดือนสิงหาคมปี 2020 หรือ 2563 นะครับผมซึ่งปกติคือตามจริงนะผม patch ตัวนี้ผมตอนแรกกะว่าจะไม่ทำคลิปอัปเดตแล้วนะครับผมกะว่าจะไม่ทำเลยนะครับเพราะว่าเนื้อหาข้อมูลมันไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับผมแต่ว่าในเมื่อคุณผู้ชมเขาร้องขอกันมาเยอะนะผมนะก็ประมาณ 8-90 กว่าคนได้เลยครับผมที่เม้นบอกว่าพี่ครับช่วยกรุณาทำคลิปอัปเดต patch หน่อยก็ได้โอเคไหนๆก็ถ้าจะให้ทำกันก็ได้นะผมหวังว่าจะมีคนดูแล้วกันนะครับสำหรับ patch ในเดือนประจำเดือนสิงหาคมปี 2020 นี้นะผมก็เป็นตัวละครใหม่ที่อัพมาด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวแล้วผมได้แก่ตัวละครฮิราโกะชินจิร่างหัวหน้าหน่วยนะครับผมตัวละครซุยฟงร่างว่ายน้ำนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของฮาริเบลซึ่งตัวนี้ที่จริงแล้วมันควรจะอัพเป็นตัวที่3นะครับผมแต่กลายเป็นว่าตัวฮาริเบลนั้นยังไม่ได้อัพเข้ามาในเกมซึ่งตอนนี้กลายเป็นว่ามีเพียงแค่2ตัวคือในส่วนของฮิราโกะชินจิและในส่วนของซุยฟงร่างว่ายน้ำนะผมในเซตปาร์ตี้ฤดูร้อนเย็นสบายวันก่อนนะผมก็รับสมัครจำกัดเวลาเข้าร่วมดันเจียนกิจกรรมชนะรับรางวัลพิเศษไปเลยนะครับผมสำหรับตัวละครดันตัวนี้จะมาในส่วนของหลังฮิราโกะชินจิ1สัปดาห์นะครับผมก็คือในตัวละครฮิราโกะชินจิจะเปิดให้เราสุ่มเวลา4วันนะผมหลังจากนั้นแล้วนะครับผมก็จะให้เป็นดันท้าสู้จำกัดเวลา4อีก7วันนะครับผมหลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของตัวละครสุ่มซุยฟงร่างว่ายน้ำนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ถ้าเกิดใครจำกันได้ผมในส่วนของซุยฟงกับในส่วนของรีเบลเอาเป็นว่าผมขอพูดในฐานะของส่วนคนที่เล่นเกม Bleach Mobile 3D แล้วกันและไม่ได้เล่น Bleach Brave Souls นะในตัวละคร2ตัวนี้นะผมมาในส่วนของซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับผมหรือผมพูดไม่ผิดนะก็ซุยฟงกับฮาริเบลเนี่ยน่าจะมาซัมเมอร์ปีที่แล้วของเกม Bleach Brave Souls นะครับผมและทีนี้ตอนที่ผมเข้าไปเล่น Bleach Brave Souls ตอนที่มันเปิดเนี่ยยังเป็นช่วงตอนฮาริเบลสุ่มตัวนี้มาพอดีเลยผมก็เลยได้เห็นพอดีว่าไอ้ซุยฟงกับตัวฮาริเบลเนี่ยมันมาเซตเดียวกันนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของอิโนอุเอะที่เป็นร่างปืนฉีดน้ำนะครับผมคุณโยรุอิจินะครับผมที่ใช้เป็นชุดว่ายน้ำเสื้อคลุมด้วยนะครับผมซึ่งจะมีมาเพิ่มอีกแน่นอนแต่ตอนนี้มาเพียงแค่2ตัวคือในส่วนของซุยฟงกับฮาริเบลนะครับผมซึ่งผมต้องบอกเลยว่ารูปแบบ skill ของฮาริเบลเนี่ยผมลองไปเล่นมาแล้วในตัวของ Brave Souls นะครับผมมันค่อนข้าง จะแบบอลังการเลยทีเดียวนะครับผมและรูปแบบ skill หมู่ค่อนข้างจะดีนะครับผมซุยฟงก็ไม่ได้แย่นะครับผมแต่ skill จะเน้นเป็น damage attack มากกว่าทีนี้เราส่วนของตัวละครเดี๋ยวเราจะให้ดูกันทีหลังนะครับผมเรามาดูกันในส่วนของเนื้อหาอัปเดตกันบ้างนะครับผมประกาศจากตัวเกมนะครับผม เมื่อเพื่อสร้างบรรยากาศก็คือในการ ไอ้ตรงนี้ก็ข้ามไปแล้วกันนะผมในวันที่ 4 สิงหาคมปี 2563 ผมเวลา 14 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาจะปิดทำการอัปเดตปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะผมเวลา นะครับผมก็ขอทุกท่านล็อกอินออกจากเกมนะผมก็ตามนั้นนะครับผมทีนี้มาดูเนื้อหาของกิจกรรมกันบ้างผมเนื้อหาอัปเดตครั้งนี้นะผม1นะผมเปิดกิจกรรมรับสมัครตัวละครฮิราโกะชินจิร่างหัวหน้าหน่วยนะผมซุยฟงปาร์ตี้ฤดูร้อนนะผมก็เป็นตัวละคร2ตัวที่ผมกล่าวไปนะครับผมในอาทิตย์ที่1นะผมระยะเวลากิจกรรมฮิราโกะชินจิร่างหัวหน้าหน่วยจะเปิดให้สุ่มในวันที่6สิงหาคมนะผมและจนถึงวันที่9สิงหาคมเป็นเวลา4วันนะครับผมซุยฟงปาร์ตี้ฤดูร้อนจะมาในวันที่28สิงหาคมจนถึงวันที่31สิงหาคมนะครับผมก็มันถามว่าทำไมมันถึงนานขนาดนั้นนะครับผมถึง28สิงหาเลยคือเกือบสิ้นเดือนเลยเพราะอะไรเพราะว่าในส่วนของฮิราโกะให้บวกไปเลยนะผมตอนนี้เป็นวันที่5เอาผมขอนับวันที่6แล้วกันวันที่6สิงหานะผมเปิดสุ่มฮิราโกะจนถึงวันที่9แล้วบวกไปอีก7วันนะผมก็เป็นทั้งหมด18วันเอ้ย14วัน ใช่ป่าวะบวกกับดันด้วยก็4 11วันก็ถูกแล้วนี่หว่า11วันในส่วนของฮิราโกะอ๋อซุยฟง ผมค่อนข้างสับสนนั่นเนี่ยเพราะว่าตัวดันเนี่ยมันจบวันที่16ดันน่ะมันจบวันที่16สิงหาผมแต่ทำไมซุยฟงมันมาวันที่28อันนี้ผมก็ สับสนเหมือนกันนะจริงๆนะผมสับสนนะผม ก็ ตัวละคร อ๋อ อย่างนี้หรือเปล่าคือตัวดันเปิดให้สุ่มวันที่6ถึงวันที่9แล้วมันก็จะมีช่วงรอระยะเวลา3วันหลังจากที่ตัวละครสุ่มเสร็จแล้วแล้วหลังจากนั้นนะผมก็จะเป็นในส่วนของ ดันเจียนมาให้เล่นกันอีก7วันก็จะนับไปเลยนะ4บวก3เป็น7 7บวกอีก7เป็น14เอา14มาบวกกับ9ตัวนี้ก็จะเป็น14 14บวกอ๋อไม่ได้สิ14ต่อไป31 11บวก9 20นี่หว่าก็24ทำไมผมมาจมอยู่กับไอ้วันที่สุ่มรับสมัครตัวละครวะเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจตัวผมเองเหมือนกันเอาเป็นว่าขอข้ามไปแล้วกันนะผมยิ่งคิดยิ่งปวดหัวเอาเป็นว่าใครที่เรียงไทม์ไลน์ได้ช่วยกรุณามาบอกให้หน่อยแล้วกันนะผมเพราะที่ผมเรียงไว้อะมันน่าจะจบประมาณวันที่24นะผมซึ่งซุยฟงมันสุ่มวันที่28อันนี้ผมก็งงอยู่นะเอาเป็นว่าใครพอจะเรียงได้ก็ช่วยกรุณาด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคต่อมาในส่วนที่2ผม เขตเซิร์ฟทุกเซิร์ฟนะผมขอบเขตเซิร์ฟเวอร์นะครับผม3นะผมอธิบายเงื่อนไขหากในช่วงเวลากิจกรรมคัดเลือกพิเศษเปิดเซิร์ฟใหม่นะครับผมจะเปิดกิจกรรมคัดเลือกพิเศษเซิร์ฟใหม่ต้องรอคัดเลือกพิเศษรอบต่อไปจึงจะเปิดตัวละคร ตัวอย่างหากวันที่9สิงหาคมเปิดคัดเลือกพิเศษกิจกรรมฮิราโกะชินจิหัวหน้าหน่วยแล้ววันที่10สิงหาคมมีการเปิดเซิร์ฟใหม่จะไม่เปิดกิจกรรมคัดเลือกพิเศษรอกิจกรรมคัดเลือกพิเศษเปิดรอบต่อไปในวันที่8สิงหาคมจะเปิดปกตินะผมเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่เปิดวันที่8จะเปิดปกติอ๋อ ก็คือไอ้โอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โหอันนี้มันก็เริ่มทำให้งงอีกแล้วหนึ่งอย่างหนึ่งนะ คือเขาบอกว่ากิจกรรมฮิราโกะชินจิหัวหน้าหน่วยเนี่ย 10 สิงหาคมนะผมมีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่จะไม่เปิดกิจกรรมคัดเลือกพิเศษนะผม รอบกิจกรรมคัดเลือกพิเศษเปิดรอบต่อไปก็คือเซิร์ฟใหม่ในวันที่ 8 สิงหาคมจะเปิดปกติ คือไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดให้ผมเรียงใหม่นะ มันเหมือนจะบอกว่าวันที่ 8อ่ะมันเปิดเซิร์ฟเวอร์ ส่วนวันที่ 10อ่ะมันบอกว่าฮิราโกะเนี่ยจะยังไม่เปิดแต่ว่าต้องรอรอบต่อไป อันนี้ผมก็ยังงงๆอยู่ เอาเป็นว่าคือเกมมันก็ค่อนข้างเรียงอธิบายได้น่ารำคาญมากเลยเนาะ โอเค ต่อมาในส่วนกิจกรรมพิเศษนะผมมาดูกันที่ฮิราโกะชินจิหัวหน้าหน่วยวันที่ 10 สิงหาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมเป็น dungeon นะผมซุยฟงฤดูร้อนวันที่ 1 กันยาถึงวันที่ 7 กันยานะครับผม3กิจกรรม dungeon ทางหน้าต่าง หลังไอคอน อ๋อไอตัวนี้เป็นของ dungeon นะผม3หัวข้อคริสตา คริสต์มาสเหรอ หัวข้อคริสต์มาสกลับสู่สนาม ซาลุงากิฮิโยริคริสต์มาสรับสมัครตัวละครในวันที่ 17 สิงหาถึง 20 สิงหาคม เวลา อ๋อท้าดวลวันที่ 21 อ๋อฮิโยริร่างคริสต์มาสที่เป็นกวางเรนเดียร์จะกลับมาเปิดรับสมัครสุ่มอีกครั้งในวันที่ 17 สิงหาคมนะครับผมก็ใครที่ยังไม่มีก็ไปเปิดรอเปิดกันได้เลยนะไอตัวของฮิ โยรินะผมไอตัวที่มันตบแบบฮิราโกะบ่อยๆนั่นแหละนะผมไอที่ว่าเป็นหัว twin tail แหละนะครับผมนะโอเคต่อมาในส่วนของเนื้อหาเพิ่มใหม่นะผมเพิ่มคู่หูใหม่โทบิอุเมะเอ้ยโทบิอุเมะนะครับผมดาบฟันวิญญาณของฮินาโมริโมโมะนะครับผม2แก้ไขรางวัลเขาวงกตรัตติการทุกวันอังคารพฤหัสรับรางวัลเท่าตัวด้วย <laughs> ดันเจียนศึก อะไรเนี่ยศึกอลหมาดเซิร์ฟเปิดฟังก์ชันกวาดล้างเปิดในเลเวล120ทุกครั้งที่ใช้10คริสตัลกำหนดรับรางวัลในค่าสูงสุดนะครับผมคัดเลือกหน่วยพิเศษเปิดฟังก์ชันกวาดล้างเปิดในเลเวล125ทุกครั้งใช้10คริสตัลสำหรับความสำเร็จ135ทุกวัน เมื่อสำเร็จค่า3ครั้งชนะ3ครั้งสำเร็จ <laughs> ความสำเร็จไอ้เกมนี้มันแปลภาษาได้กวนมากๆเลยนะ โอเคก็มันมีอัปเดตประมาณเนี้ยถ้าเกิดเอาโอเคเดี๋ยวผมขอเรียบเรียงใหม่ละกันนะผมจะเรียบเรียงใหม่ให้แน่นอนอยู่แล้วว่าไอ้เกมหานี่มันแปลได้สุดยอดที่สุดใน3โลกแล้วครับผมนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงผมช่องเราจะทำการแปลให้คุณใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วย วุ้นแปลภาษาจากอากาศนะครับผมโอเคเรียงกันใหม่นะผมอย่างแรกตอนนี้ที่อัปเดตมาก็คือมีตัวละครฮิราโกะชินจิกับตัวของซุยฟงร่างฤดูร้อนนะครับผมก็สามารถไปทดสอบเล่นกันได้ในส่วนของสมุดค่ายนะครับผม แย่จัง <laughs> ต่อกันพอดีเมื่อกี้นี้มี คนทักมานะผมโอเคทีนี้ก็ ในส่วนของตอนเนี้ยที่มีฮิราโกะกับ ส่วนของซุยฟงอัพมาใช่ไหมเราก็สามารถไปทดสอบได้ในส่วนของสมุดนะผมส่วนในส่วนของฮิราโกะเนี่ยมันก็จะเปิดให้สุ่มในวันที่6สิงหานะครับผมแล้วก็ในส่วนของซุยฟงเปิดในวันที่28สิงหาอันนี้ก็ขอให้เป็นตามเวลาของเขาไปละกันนะครับผมทีนี้นะผมก็ในส่วนของที่มันเซอร์ไพรส์ก็คือส่วนของฮิโยริร่างคริสต์มาสเนี่ยมันกลับมาให้สุ่มนะครับผมในวันที่17สิงหาคมซึ่งตอนแรกก็ไม่มีใครคาดคิดผมว่าตัวละครที่มันเป็นตัวละครพิเศษที่เป็นตู้พิเศษเนี่ยมันจะวนกลับมาหรือ return กลับมาในรูปแบบไหนซึ่งตัวนี้ตัวเกมมันก็ประกาศมาแล้วว่าจะกลับมาให้สุ่มในวันที่17สิงหาคมนะผมอันนี้มันเพิ่งบอกไว้แค่ ฮิโยริตัวเดียวนะผมยังไม่ได้บอกในส่วนของตัวอื่นนะซึ่งถ้าเกิดให้เรียงไล่ตามปกติผมจะเป็นฮิโยรินะครับผม คุณโทไม่ใช่สิไม่ใช่โทเซน โคมามุระแล้วก็จะตบด้วย ยาโดมารุริสะคริสต์มาสนะผมอันนี้ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะก็จะเรียงเป็น3ตัวนี้ใช่ไหมถ้าเกิดมันวน return อย่างเงี้ยถ้าเกิดให้ไล่เลยนะผมก็จะเป็นคริสต์มาสเซต ล่มชุดแรกนะผมที่เป็นส่วนของเคียวราคุแล้วก็อุทิทเกะต่อมาก็จะเป็นเซตที่คนรอคอยก็คือเซตโคโค่เซตป่าไผ่เซตที่2นะครับผมแล้วก็จะมาเป็น เซตซาเอลอพอลโลนะครับผมแล้วก็จะวน return กลับมาในส่วนของ เซตตัวละครที่ณปัจจุบันนี้กำลังสุ่มกันอยู่ก็คือ คุณโยรุจิร่างหัวหน้าหน่วยกับฮิราโกะร่างหัวหน้าหน่วยนะผมถ้าเกิดให้วนรอ return นะผมฮิราโกะจะมาในช่วงประมาณ มีนาคมปีหน้านะครับผมถ้าเกิดมาวน return นี้จริงๆนะเพราะเดือนหนึ่งจะวนได้แค่2ตัวนะครับผมระยะเวลากิจกรรมมันจะไม่พอเพราะว่าตัดได้เลยนะครับผมตัวหนึ่งอ่ะใช้เวลาสุ่ม3วันปิดท้ายอีก2วันแล้วก็เอาดันอีก7วันผมเป็นทั้งหมด11วันถึง12วันนะครับผมแล้วทีนี้ก็ตีไปเลยเดือนละ2ตัวนะผมก็ได้ทั้งหมด2 4 6 8 10 12 14 16 18นะครับผมตัดออกไปหาร2เหลือ9เดือนนับไปเลย9เดือนนะผมสิงหาใช่ไหมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ธันวามกรากุมภามีนาเมษาเดือนหน้าเมษาปีหน้าผมแม่ง <laughs> เปิดคลังพอดีนะผมฮิราโกะวนมาอีกทีเนี่ยนะคือแบบเปิดคลังพอดีเพราะว่าตอนนี้ผมดองของให้ครบปีหนึ่งอยู่นะผมคลิปนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่มีเนื้อหาอะไรมากนอกจากการอัปเดต patch แล้วก็จะมานั่งอธิบายให้บ้างเล็กน้อยนะครับผมก็อย่าว่าอะไรกันเลยนะเพราะว่าแค่มาเอาเนื้อหาอย่างเดียวเกี่ยวกับ patch ตัวนี้ซึ่งผมก็สรุปรวบยอดให้ตามที่ผมเข้าใจละกันเพื่อให้มันเข้าใจง่ายเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันแปลภาษาได้ส้นตีนที่สุดใน3โลกแล้วผมขอหยาบเลยนะตรงๆเลยอันนี้ก็คือตัวละครที่อัพมาผมก็คือฮิราโกะร่างหัวหน้าหน่วยนะครับผม
生意気なやっちゃな。
ก็ต้องบอกก่อนว่าตัว ulti เนี่ยเป็นตัว ulti ที่ผมคาดหวังเหมือนกันนะ เพราะว่าในตอนที่ผมเล่นในเกม Bleach Brave Souls เนี่ยมันจะมี skill หนึ่งของฮิราโกะที่มันจะเดินบนอากาศแล้วห้อยหัวฟันเนี่ย skill นั้นค่อนข้างดีมากเลยครับผมพอมาเป็นฮิราโกะร่างนี้มันเอา skill นั้นมาจริงๆ ก็เลยค่อนข้างจะชอบใจและถูกใจอย่างมากนะครับผมก็จะจัดแบบไม่รีรอแน่นอนผมฮิราโกะร่างนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของซุยฟงร่างว่ายน้ำเนี่ยบอกเลยว่า
片付けるべきものを片付けるだけだ。
สวยมากนะผม ซึ่งเดี๋ยวตัวละคร2ตัวนี้ผมจะมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกทีนึงในส่วนของตอนที่ตัวละครมันมาให้สุ่มแล้ว ส่วนสำหรับ
片付けるべきものを片付けるだけだ。
ฮิราโกะ ก็วันพรุ่งนี้ไอ้วันที่ต่อจากคลิปตัวนี้เลยผมก็อาจจะได้ดูเลยเพราะว่าวันถัดมาก็คือจะเป็นสุ่มตัวละครแล้ว นี่
遅い。
ก็คือจะเป็นปืนกระสุนน้ำอย่างเดียวเลยนะผม
それだけでは私は撃てん。逃がさん。私は斬魄刀だけに頼ってはおらん。そう教わり鍛錬し、ここまでだな。それだけでは私は撃てん。
ก็บอกเลยว่าจัดแน่นอนนะผมไม่ว่าจะเป็นซุยฟง ไม่ว่าจะเป็นฮาริเบลฮิราโกะหรือใครก็ตามในตอนนี้ผมจัด3ตัวนี้แน่นอนนะผมก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันสำหรับ patch ตัวนี้นะผมซึ่งมันไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรจริงๆนะครับผมและในส่วนของด้านกิจกรรมที่มันบอกตัวเกมไว้ก็น่าจะเป็นในตัวของดันตัวนี้นะครับผมนะเอ้ยไม่ใช่สิรู้สึกเหมือนดันตัวนั้นจะไม่อยู่แล้วแฮะ นะครับผมก็ต้องรอดูตามกิจกรรมที่มันบอกก็คือวันที่10ใช่ไหมล่ะ และทีนี้นะครับผมก็ คุณโยรุอิจิผมบอกเลยว่าผมเกลือนะครับผมสุ่มไป 90 ครั้งไม่ออกนะผมอยากได้ตัวละครโยรุอิจิมากๆเลย ก็เลยต้องยอมเติมไป 10,000 เพชร <laughs> ไม่ใช่ว่าเติมเกมสิต้องบอกว่าผมซื้อตราประทับในส่วนของตรงอื่นๆนี้มันจะมีให้อยู่สำหรับดันถ้าสู้กิจกรรมนะผมถ้าเกิดใครอยากได้ตัวละคร จิบิตัวมินินะผมก็ให้มาตรงร้านค้าของคุณโยรุอิจิของคุณอุราฮาระแล้วก็กดมาที่อื่นๆนะผมจะมีในส่วนของชิ้นส่วนของดันตัวนั้นให้ซื้อ ซึ่งสามารถเอาไปสุ่มได้นะผมถ้าเกิดเราอยากได้ตัวละครจิบิตัวนั้นนะผมหรือว่าอยากได้ในส่วนของเครื่องประดับหลังถ้าเกิดมันไม่พอนะผมแต่ผมว่ายังไงก็น่าจะพออยู่แล้วในส่วนของเครื่องประดับหลังเพราะว่ามันให้มาอยู่ที่ประมาณ70 ครั้งนะผมถ้าเกิดตัวละครเราไม่มีตัวโบนัสเลยอ่ะเราก็ยังได้อยู่ที่70 ครั้งนะครับผมเอาวันนี้ละกันส่วนสำหรับปู่ถอดปู่ร่างชิไคนะผมก็ต้องรอกันไปในส่วนของแพทหน้าอีกนะผมเพราะผมเชื่อเลยว่ายังไม่ใช่เดือนสิงหาคมนี้แน่นอนนะผมแต่ผมก็อาจจะเดาผิดก็ได้นะผมอันนี้ก็ต้องรอกันดูที่ตัวเกม เพราะตอนนี้นะผมไอเซนเนี่ยมันมาในส่วนของ เปิด ใช้เพชรจำกัดเวลาเนี่ยถึงรอบที่6แล้วนะผมโอ้กดผิดตลอดเลยในรอบที่6แล้วนะผมซึ่งถ้าเกิดให้คิดตีไปนะผมส่วนของไอเซนเนี่ยมันจะจบ ของตอนอิจิโกะร่างบุเกนสึเนี่ยไอเซนมาตอนที่อิจิโกะนั้นเปิดไปถึงสัปดาห์ที่12แล้วนะครับผมแต่หลังจากนั้นนะผมก็เป็นไอเซนเข้าแล้วทีนี้ถ้าเกิดให้ผมเดาก็คือถ้านับไป6สัปดาห์ก็คือ เดือนหนึ่งกับอีก2อาทิตย์นะผมแต่ผมว่าตัวละครน่าจะมาช่วงที่ว่าไอเซนน่าจะครบ สัปดาห์ที่10ถึง11นะผมน่าจะประมาณนั้นละกันนะสำหรับปู่อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผมแต่ไอที่ตรงเนี้ยไอที่มันใช้ไปเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะผมเพราะว่า ผมใช้ในส่วนของซื้อตาประทับโยริจิก็เลยได้เป็นใช้พลอยไปในตัวผมสำหรับตัวผมตอนนี้ก็ของก็ดองมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะในเป็นเวลาพฤศจิกา พฤษภามิถุนากรกฎา3 เดือน 3 เดือนก็ได้เยอะพอตัวผมว่า 3 เดือนนี้ผมดองได้เยอะกว่าตอน 5 เดือนอีกนะ น่าจะมั้งนะครับผมมั้งนะผมมั้งเฉยๆนะส่วนของแผนที่ยังน้อยกว่านะแผนที่รอบที่แล้วผมเก็บได้ 2,000 เอ้ยผมเก็บได้ประมาณ 1,800 นะ 1,600 หรือ 1,700 ว่าจำไม่ได้นะแต่รอบนี้ได้ เกินแล้วนี่ว่า500 1,000 1,500 1,600 1,700 1,800 1,900ฮะเหรอ 1,500 1,600 1,700 1,800 1,900อ้าวครบ 2,000 แล้วนี่หว่าแม่งเยอะกว่าตอนเก็บ 5 เดือนอีก <laughs> อะไรวะเนี่ยอ้าวซะงั้นไปว่าผมเก็บมามากกว่าตอน 5 เดือนอีกซะแล้วดังนั้นก็นอกเรื่องกันไปเยอะนะผมก็เอาเป็นว่าผมอยากจะทำให้มันเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันในอัปเดต patch นะผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้จริงๆนะครับผม ให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันในส่วนของไอเซนนะผมเป็นอัพลุงนะครับผมตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากรู้ในส่วนของอัพพรสวรรค์แสงกับอัพลุงเนี่ยตรงนี้ก็เดี๋ยวรอรับชมกันได้ในส่วนของคลิป จัดค่ายตัวละครแล้วก็อัพพลังกันใน part ที่ 3 แล้วกันนะผมเพราะ part 2จะเป็นในส่วนของทำภารกิจรายวันนะครับผมก็เอาเป็นว่ารอติดตามกันละกันนะครับผมก็น่าจะยังอีกนานเลยสำหรับโปรเจกต์นี้เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ครั้งหน้าถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมคลิปนี้มันไม่มีอะไรเลยจริงๆนอกจากมานั่งฝอยเกี่ยวกับ patch นะครับผมซึ่งแม่งแปลภาษาได้สุดยอดมากนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีหรือไปค่อยควานตายผมเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบาย